เอโยทราบสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 250 Twin Mark II นะครับ ปี 2020 นะ คันนี้จัดทรงมาสวยๆเลยนะฮะ เต็มลำเลยเท่ๆเลยนะ คันนี้แต่งแนว Old School มาเต็มลำนะ สวยมากนะคันนี้ ถังทำมาใหม่นะครับ ผมสีเป็นสีม่วงเขียวนะลายไฟเฟี้ยวๆเลยตัดกันได้สวยเลยนะฮะ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะ เครื่องไม่ดังแน่นอนท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะ เดินคอสวยๆเลยแต่งมาเป็นปลายแจกันนะ เสียงดุๆเลยนะครับคันนี้ ไฟหน้าแต่งนะ แต่งมาทั้งคันเลย ทรงสวยมากนะ แนวโอสคูดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยนะครับผม ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับ ดูเครื่องฝั่งนี้หน่อย สวยสายสะอาดมากนะ สะอาดกริบเลย นี่คอท่อเลนนะ เดินมาเฟี้ยวๆสวยๆเลย สีสดๆเลยนะครับคันนี้สวยมากนะ คันนี้สตาร์ทมือด้วยนะครับผม ดอกยางหลังนะคะ แน่นๆเลย ล้อซี่ได้เงามากนะ โครเมียมสวยๆเงาๆเลย คันนี้ไม่มีเรือนไมล์มาให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันก่อนเลยดีกว่า นี่นะครับ สตาร์ทตรงนี้นะ ตรงกุญแจนะครับ คันนี้เลย นี่นะ ไขแล้วก็ เท่านี้เลยฮะ เสียงเพราะๆเลย เอาไปแค่นี้พอนะ เสียงดุจัด คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 45,900 บาทเท่านั้นเองนะ คันนี้มีเล่มนะครับ พร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย